ครับเราถ่ายภาพมุมกว้างๆกันไปก่อนนะครับ ขู่สี่ล้านสองแสนบาทนะครับ นี่คือขาวยอดเพชรเอกหรือว่าข้าวหนักรบ ของนายเพชร ขายโคซิ่งจอมโมดนครปฐมนะครับ ครับก็เป็นคู่ที่ชน มากที่สุดแพงที่สุดในรอบเดือนมิถุนายนนะครับ วันที่สิบสองนี้มีขู่ลานถึงสามขู่นะครับแพงที่สุดก็คือสี่ล้านสองแสนครับ ระหว่างขาวยอดเพชรเอกที่เห็นอยู่ในจอนี้ครับ กับโนรามปานเพชรยอดพิจิตรชัยหรือว่าทันปานของอบตท็อป ครับเราจะไปเยี่ยมทันปานเป็นลำดับถัดไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ขาวยอดเพชรเอกจากนครปฐมนะครับ เป็นวัวที่ปกติเลี้ยงอยู่ที่นครปฐมหรือเลี้ยงทางใต้ครับ
ตายครับ
ทางใต้นะครับไล่ไล่ทัน กาสนใจ ว่าเลี้ยงที่ไหนกันแน่วัวนครปฐมหรือว่าวัวบ้านเรา ครับกาผู้นายว่านายตุนใหญ่ก็อยู่นครปฐมว่าปะนันนะแลกกันตรงๆ ครับกาเลี้ยงอยู่ทางใต้บ้านเรานะครับ ประวัติเราไม่ใช่ต้องถามเลยกันมาถามแต่อายุมันประมาณกี่ปีครับนะ
สิบปีได้
สิบปีนะครับท่านผู้ชมครับชนมาประมาณกี่วัวครับ ถ้าไม่แน่ใจประมาณเอาก็ได้
ไม่แน่ใจเลย
ไม่แน่ใจครับนะครับเรามาเลี้ยงเอาทีหลังนี่ว่าปะนะนะ
ครับแปดเดือนนะ
ครับทางที่ม่านครับทางที่ม่านก็ก็มาเลี้ยงเอาทีหลังว่าปันครับนะท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าปันนี้ก็แล้วกันวันที่ที่พร่องไปทูได้ยุ่นตันมาถึงด้านน้ำเลยถือตัวข้ามาเล่นี่ <laughs> ข้ามาชี้คาดกันเลยระหว่างทันปานกับทันนักรบนี้ครับ ใครจะ เป็นควายกำชัยชนะนะครับควายชนะรับทองคำแทงนักอาบาทถ้วยเกียรติยศและเสื้อสามารถจาก กำนันไวยกุลไกลนาราหรือว่ากำนันปอมกระบี่นะครับ ทางสนามทุ่งโพสเตเดียมต้องข้อขอบคุณกำนันปอมกระบี่นะครับที่มอบทองคำแทงนักอาบาทมาให้กับหัวขู่นี้นะครับ เฉพาะรอบเดือนมิถุนายนนี้ทองคำทองคำแทงรวมยี่สิบบาททีเดียวกับ ก็ถือว่ามากมายกายกองเยอะแยะทีเดียวกับสำหรับรางวัลนะครับ เฉพาะกูนี้กูเดียวห้าบาทนะครับบาทละ สามเบิ้ลกับสามมาที่มาแท่หน้ากับรางวัลนะครับ ครับก็ ตั้งใจกว้างนะครับควายข้าวกับ ควายข้าวยอดเพชรเล็กตั้งใจกว้างบ่อแรงเรืองทองคำแทงนะครับ <laughs> อยากก็อยากก็อยากได้อยากได้ ครับขอบคุณมากๆนะครับ ครับขอบคุณมากๆครับเราอยู่กับทันปานนะครับอยู่กับทันปาน โนน้ำปานเพชรยอดพิชิตชัยกับข้องอบตท็อปน้องบัวใหญ่จังหวัดตรังกับ ขายโคพอดีมีตังหมากๆนะครับผมไปใส่หมากๆอยู่กลางหลัง <laughs> ไม่ใช่แค่พอดีมีตังค์ใช่ไหมครับ ไหนว่าท่อน ผมได้ก็ขายโคพอดีมีตังหมากๆเออ ขายแค่แค่พอมีตังค์ไม่ครับจ่ายไม่พอถ้ามีหมากๆพ่อจ่ายพ่อจ่ายเรือ ครับ อายุของน้องทันปานนี้กี่ปีได้ครับนะ
สิบปีว่าครับ
สิบปีว่ากับสิบปีครับอยู่กับเราตั้งแต่ว่าแรกเลยนะ
ครับ
ว่านี้ว่าที
ว่าสิบแปดครับ
ว่าทีแปดนะครับเจ็ดว่าที่ผ่านมาเราก็ชนะเลิศมาตลอด
ว่าครับ
รวมทั้งวันนี้กันเลยนะ <laughs>
ครับ
<laughs> ครับถือว่าเป็นวัวขูบาลามี
ครับ
กับเรานะครับเราจนวัวแหลกมันตอนนั้นอายุกี่ปีได้
ที่พี่อะ
สี่ปีเราก็ลากยาวมาเรื่อยนะครับนี่แหละครับเป็นวัวขู่ขวัญขู่บารมีประจำของประจำขายประจำตระกูลนะครับเป็นวัวก็เรียกวัวอิงของน้องวัวท็อปก็ได้นะครับก็จนกระทั่งนี้นะครับจนกระทั่งนายวัวได้เป็นอบตเป็นร้อยจอและเป็นร้อยซ้อนู่นนะครับอยู่กัน จนกระทั่งว่าจนยี่สิบครั้งแล้วนี่หยุดเรื่องว่าปนันครับ นี่ตั้งใจกว้างเลยแต่กว้างหูห้อยด้วย
กว้างกว้างกว้างอาจารย์กว้างรู้เรื่อง
<laughs> ครับรู้เรื่องเข้าใจนะครับ นี่คือ โนทามปานแพทย์ยอดปิจิตชัยหรือว่าถันปานถันปานที่เราเรียกกันอยู่นะครับเพื่อเป็นวัวที่ใจว่ารูภาษาคนครับโดยเฉพาะครับอบตท็อปนี้ครับเป็นคนที่ตัดหญ้าให้กินโดยตัวเองไม่ว่างมือเรื่องตัดหญ้าไปตัดถึงปัตตาลุงนะครับวันนี้ผมต้องทาถึงสามชั่วโมงกว่าจะได้ข้าวของนะครับเนื่องจากว่านายโรงไม่อยู่นายโรงไปตัดหญ้ากับชอบตามว่าใช้ติดรอนานเราไปตัดถึงปัตตาลุงนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่ว่ามีวัวที่ก็เรียกว่าตัวโปรดตัวรัก ตัวที่ชอบเลี้ยงแล้วก็โอเค จนวัวเอ็ดเจ็ดยานนามสนามนี้เคยมาชนทักกี่ครั้ง
มาติดวันเหมือนอาจารย์ไม่ได้จนติดตามลานครับไม่ได้จนก็ต้อนวันจนพอดี
ไม่ได้ชน อ๋อติดตามลาน ครับครับท่านว่าวันนี้เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ชนทีนี้
ครับ
ครับก็เคยชนติดขู่สามลานแล้วก็ก็ท่อนวันชนนะครับนั่นคือเป็นประนันครับ
ใต้รูปคนเดียวใต้รูป
น้องเอ้ยขึ้นจากปลองเร็วน้องกว้างจับแล้วเอ้ยน้าขึ้นจากปลองนิดนึง นี่ครับ ครับขอบคุณมากมาก